เคยถามตัวเองไหมครับ ว่าถ้าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ยังสำคัญอยู่ไหม เราทุกคนใช้ชีวิตราวกับว่า เวลาเป็นทรัพยากรที่ไม่มีวันหมด เราวิ่งตามความสำเร็จ เราสะสมทรัพย์สิน เราพยายามสร้างตัวตนให้โลกยอมรับ แต่เชื่อไหมครับว่า ในวินาทีที่ลมหายใจเริ่มแผ่วเบาลง เมื่อแสงไฟในห้องผู้ป่วยค่อยๆหรี่ดับ และความเงียบงันเริ่มเข้ามาแทนที่เสียงรบกวนของโลกภายนอก สิ่งของเหล่านั้นกลับไม่มีความหมายอะไรเลย มีพยาบาลท่านหนึ่ง ชื่อบรอนนี่แวร์ เธอใช้เวลาหลายปีดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ผู้ป่วยที่รู้ตัวว่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่กี่สัปดาห์ ในช่วงเวลาแห่งความเปราะบางที่สุดนั้น เธอได้ค้นพบความจริงที่น่าตกใจ มนุษย์เราเมื่อถอดหัวโขน ถอดความทะเยอทะยาน และมายาภาพออกจนหมดเปลือก สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในใจ กลับไม่ใช่ความภูมิใจในเงินทองที่หามาได้ แต่กลับเป็นความเสียใจ และเรื่องที่น่าเศร้าที่สุด คือความเสียใจเหล่านั้น มักจะเป็นเรื่องเดียวกันซ้ำๆ วันนี้ผมขอนำพาคุณเดินทางย้อนกลับไปมองชีวิต ผ่านสายตาของคนที่กำลังจะจากไป กับ 5 เรื่องที่คนใกล้ตายเสียใจที่สุด เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปนอนร้องไห้เสียใจในวันที่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เรื่องแรกเป็นเรื่องที่ฟังดูง่าย แต่ทำยากที่สุดในสังคมปัจจุบัน ฉันเสียใจที่ไม่มีความกล้าพอจะใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ แต่กลับไปใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น นี่คือความเสียใจอันดับหนึ่งครับ ลองจินตนาการดูสิครับ ตลอด 60 หรือ 80 ปีที่ผ่านมา คุณตื่นขึ้นมา แต่งตัวด้วยชุดที่สังคมบอกว่าดูดี ทำงานในอาชีพที่พ่อแม่บอกว่ามั่นคง หรือแต่งงานกับคนที่คนรอบข้างบอกว่าเหมาะสม คุณสวมหน้ากากยิ้มแย้ม บอกใครต่อใครว่าสบายดี แต่ลึกๆในใจ คุณรู้ดีว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังร้องไห้ ความฝันที่คุณทิ้งไปตั้งแต่เด็ก เพียงเพราะใครบางคนบอกว่ามันไส้แห้ง หรือเป็นไปไม่ได้ ความสุขเล็กๆ น้อยๆที่คุณมองข้าม เพราะมัวแต่กังวลว่าคนอื่นจะมองคุณยังไง เมื่อถึงวาระสุดท้าย คุณจะพบว่า คนอื่นเหล่านั้นไม่ได้มานอนเจ็บปวดอยู่กับคุณ ไม่ได้มาช่วยแบกรับความตายไปพร้อมกับคุณ มีเพียงคุณเท่านั้นที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า คุณได้ทรยศหัวใจตัวเองมาตลอดทั้งชีวิต อย่ารอให้ถึงวันนั้นเลยครับ วันที่เรี่ยวแรงไม่เหลือพอที่จะทำตามฝัน ถามตัวเองเดี๋ยวนี้เลยว่า ชีวิตที่คุณเป็นอยู่ คือชีวิตของคุณจริง ๆ หรือเปล่า
เรื่องที่สองเป็นแผลเป็นในใจของผู้ชายส่วนใหญ่ และเริ่มเกิดขึ้นกับผู้หญิงทำงานในยุคนี้เช่นกัน ฉันเสียดายที่ทำงานหนักเกินไป ประโยคนี้สั้นๆ แต่บาดลึกไปถึงกระดูกดำ เราถูกสอนมาว่า การทำงานหนักคือเกียรติยศ การยุ่งตลอดเวลาคือสัญลักษณ์ของคนสำคัญ เราทุ่มเทเวลาวันละ 10 ถึง 12 ชั่วโมง หรือมากกว่านั้น เพื่อแลกกับตัวเลขในบัญชี เพื่อแลกกับตำแหน่งที่สูงขึ้น เราบอกตัวเองเสมอว่าทำเพื่อครอบครัว ทำเพื่ออนาคตลูก หรือเดี๋ยวค่อยพักตอนเกษียณ แต่คุณรู้ไหมครับ สิ่งที่คนใกล้ตายมองเห็นย้อนกลับมา ไม่ใช่ถ้วยรางวัล หรือคำชื่นชมจากเจ้านาย พวกเขาเห็นภาพลูกชายตัวน้อย ที่นั่งเล่นของเล่นอยู่คนเดียว รอพ่อกลับมาอ่านนิทานให้ฟัง แต่พ่อไม่เคยมา พวกเขาเห็นภาพภรรยา หรือสามีที่นั่งทานข้าวเย็นลำพัง จนชินชากับความเหงา พวกเขาเห็นภาพพ่อแม่ที่แก่เฒ่าลงทุกวัน รอคอยแค่เสียงโทรศัพท์จากลูก ที่มักจะบอกว่า ยุ่งอยู่ เดี๋ยวโทรกลับ การทำงานหนักเพื่อให้มีชีวิตที่ดีไม่ใช่เรื่องผิดครับ แต่การทำงานหนักจนลืมใช้ชีวิตต่างหาก คือความผิดพลาดที่เรียกคืนไม่ได้ เด็กๆไม่ได้ต้องการของเล่นราคาแพง เท่ากับเวลาที่คุณนั่งลงเล่นกับเขา คู่ชีวิตไม่ได้ต้องการบ้านหลังใหญ่ เท่ากับความใส่ใจที่คุณมีให้ พ่อแม่ไม่ได้ต้องการเงินทอง เท่ากับอ้อมกอดของคุณ เมื่อคุณนอนอยู่บนเตียงคนไข้ สายน้ำเกลือระโยงระยาง คุณจะยอมแลกทรัพย์สินทั้งหมดที่มี เพียงเพื่อให้ได้กลับไปกอดลูกในวันที่เขาร้องไห้ เพียงเพื่อให้ได้กลับไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินกับคนรัก แต่มันสายไปแล้วครับ เวลามีค่ามากกว่าเงิน เพราะเงินหาใหม่ได้ แต่เวลาผ่านแล้วผ่านเลย และเรื่องที่ 3 ที่เชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก ฉันเสียดายที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเพื่อนฝูง ในวันที่เราแข็งแรง เรามักจะละเลยมิตรภาพเก่าๆ เพราะความยุ่งวุ่นวาย เราปล่อยให้เพื่อนสนิทสมัยเรียน เพื่อนที่เคยหัวเราะร้องไห้มาด้วยกัน ค่อยๆหายไปจากวงโคจรชีวิต ทีละคน ทีละคน เราคิดเสมอว่า เอาไว้ว่างๆ ค่อยนัดเจอกัน แต่ความจริงคือ วันนั้นอาจไม่มีจริง จนกระทั่งวาระสุดท้ายมาถึง คุณจะพบว่าโลกใบนี้ช่างเงียบเหงาเหลือเกิน การมีเงินทองมากมาย แต่ไม่มีเพื่อนแท้มานั่งจับมือในยามยาก คือความยากจนที่แท้จริง มิตรภาพต้องใช้เวลาและการดูแลรักษา อย่าปล่อยให้คำว่า ไม่มีเวลา มาตัดขาดสายใยที่สวยงามที่สุดของความเป็นมนุษย์ไปเลยครับ
เราเดินทางมาถึงครึ่งทางของความรู้สึกผิดแล้วครับ เรื่องที่สี่นี้เป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่ได้พูด ฉันเสียดาย ที่ไม่กล้าแสดงความรู้สึกจริง ๆ ออกมา มนุษย์เราแปลกนะครับ เรามักจะเก็บงำความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ เพียงเพื่อรักษาสันติภาพจอมปลอม หรือเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง เรายอมกลืนความโกรธลงไป ยอมซ่อนความน้อยใจไว้ใต้รอยยิ้ม หรือแม้แต่ความรัก เราก็ไม่กล้าบอก เพราะกลัวถูกปฏิเสธ ผลลัพธ์คืออะไรทราบไหมครับ เรากลายเป็นคนที่มีความสัมพันธ์แบบผิวเผินกับคนรอบข้าง เราสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมากั้นตัวเองออกจากคนอื่น และที่เลวร้ายกว่านั้น การเก็บกดอารมณ์ด้านลบไว้ในใจนานๆ มันเปรียบเสมือนการดื่มยาพิษทีละน้อย มีผู้ป่วยจำนวนมากที่ความเจ็บป่วยทางกาย มีรากฐานมาจากความเจ็บป่วยทางใจ ความขมขื่น ความเครียดแค้น หรือความเสียใจที่ถูกอัดอั้นไว้เป็นสิบสิบปี สุดท้ายมันกัดกินร่างกายจนกลายเป็นโรคร้าย ลองนึกดูสิครับว่า มันน่าเสียดายแค่ไหน ถ้าคุณต้องจากโลกนี้ไป โดยที่คนที่คุณรัก ไม่เคยรู้เลยว่าคุณรักเขามากแค่ไหน หรือคนที่คุณโกรธ ไม่เคยได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดของคุณ เพื่อที่จะได้ปรับความเข้าใจกัน การพูดความรู้สึกจริง ๆ อาจดูน่ากลัวในตอนแรก มันอาจจะสร้างความวุ่นวายชั่วคราว แต่มันคือการปลดปล่อยพันธนาการ คุณมีสิทธิ์ที่จะบอกรัก มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าไม่พอใจ มีสิทธิ์ที่จะเป็นมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อและหัวใจ อย่าให้คำพูดสุดท้ายของคุณ เป็นเพียงความเงียบงันที่เต็มไปด้วยความค้างใจเลยครับ พูดมันออกมาเถอะครับ ในขณะที่คุณยังมีเสียง และเขายังได้ยิน
และแล้วเราก็มาถึงเรื่องสุดท้าย เรื่องที่ 5 เรื่องนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่สุดที่จะปลดล็อกทุกความทุกข์ที่คุณแบกไว้ ฉันเสียดายที่ไม่ได้อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ ฟังดูแปลกใจใช่ไหมครับ คนเราต้องอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขด้วยหรือ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองหรือ คำตอบจากปากของคนใกล้ตายยืนยันว่า ไม่ใช่ครับ ความสุขคือทางเลือก คนจำนวนมากติดกับดักอยู่กับความคุ้นชิน เรากลัวความเปลี่ยนแปลง เราเลยเลือกที่จะทนอยู่กับความทุกข์เดิมๆ งานที่เกลียด ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือทัศนคติที่มองโลกในแง่ร้าย เราหลอกตัวเองว่าเราพอใจแล้ว เราทำดีที่สุดแล้ว ทั้งที่ลึกๆ เราโหยหาความสุขที่แท้จริง เรามักจะคิดว่า ฉันจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อฉันรวย ต่อเมื่อฉันแต่งงาน ต่อเมื่อฉันผอม ต่อเมื่อลูกเรียนจบ เราผลัดวันประกันพรุ่งให้กับความสุขของตัวเอง ราวกับว่ามันเป็นของรางวัลที่จะได้มาในตอนจบของละครเท่านั้น แต่ความจริงคือ คุณไม่ต้องรออะไรเลยครับ คุณสามารถมีความสุขได้เดี๋ยวนี้ แค่คุณวางเงื่อนไขที่รกรุงรังในหัวลง แค่คุณเลิกแคร์สายตาคนอื่นที่มองมา แล้วหันกลับมาหัวเราะกับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ผู้ป่วยระยะสุดท้ายหลายคน เพิ่งค้นพบความจริงนี้ในช่วงไม่กี่วันก่อนจากไป พวกเขาบอกว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะหัวเราะให้มากกว่านี้ ฉันจะเต้นรำกลางสายฝน ฉันจะกินของอร่อยโดยไม่กลัวอ้วน และฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องไร้สาระมาทำลายวันดีๆของฉัน ความสุขไม่ใช่เป้าหมายปลายทางครับ แต่มันคือวิธีการเดินทาง อย่าขังตัวเองไว้ในคุกที่ชื่อว่า ความวิตกกังวลอีกต่อไป ไขกุญแจออกมาเถอะครับ โลกข้างนอกนั้นสวยงามกว่าที่คุณคิดเสมอ
เรื่องราวทั้ง 5 ข้อนี้ ไม่ใช่เรื่องเล่าเพื่อขู่ให้คุณกลัวความตาย แต่เป็นแผนที่ลายทางขุมทรัพย์สำหรับการมีชีวิตอยู่ ข่าวดีที่สุดในตอนนี้คืออะไรทราบไหมครับ ข่าวดีคือ คุณยังไม่ได้นอนอยู่บนเตียงนั้น คุณยังมีลมหายใจ คุณยังมีเรี่ยวแรง และคุณยังมีเวลา อย่ารอให้หมอเดินมาบอกข่าวร้าย แล้วค่อยเริ่มคิดจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ถ้าคุณกำลังใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น วันนี้จงถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไร ถ้าคุณกำลังบ้างานจนลืมลูกเมีย วันนี้กลับบ้านให้เร็วขึ้นอีกนิด ไปกอดพวกเขาให้แน่นขึ้น ถ้าคุณคิดถึงเพื่อนเก่า หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาเขาเถอะครับ ถ้าคุณมีอะไรค้างใจ พูดมันออกมาด้วยความเมตตา และที่สำคัญที่สุด อนุญาตให้ตัวเองยิ้ม หัวเราะ และมีความสุขตั้งแต่วินาทีนี้ ความตายเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันทำให้เราเห็นคุณค่าของชีวิต แต่เราไม่จำเป็นต้องรอเรียนวิชานี้ในนาทีสุดท้าย เราสามารถสอบผ่านวิชาชีวิตได้ในทุกๆวัน มองไปรอบๆตัวคุณสิครับ แสงแดด สายลม ใบหน้าของผู้คน สิ่งเหล่านี้คือของขวัญ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ให้สมกับที่ได้เกิดมา เพื่อที่วันหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องเดินทางไกล คุณจะหลับตาลงพร้อมกับรอยยิ้ม และพูดกับตัวเองได้เต็มปากว่า ฉันไม่มีอะไรต้องเสียดายอีกแล้ว เพราะฉันได้ใช้ชีวิตนี้อย่างงดงามที่สุดแล้ว เจริญในธรรม และขอให้มีสติในทุกย่างก้าวครับ